สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ปาล์มมีโกศลราคาโปรโมชั่นมานำเสนอให้คุณลูกค้านะผมหนึ่งเดือนจะได้จัดโปรโมชั่นแบบนี้ให้หนึ่งครั้งนะผมแนะนำคุณลูกค้ารีบ เอฟ รีบเก็บกันได้เลยนะผมราคาก็จะมีตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจนถึงสองร้อยห้าสิบบาทนะผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมปาล์มขอบอกว่าคลิปนี้ราคาโปรโมชั่นมากๆนะผม ต้นนี้ครับผมมีสองอย่างในหนึ่งกระถางนะผมมีเศรษฐีคลองใหม่นะครับผมแล้วก็เศรษฐีใหม่นะผมอยู่ในกระถางเดียวกันนะผมกัดสีชมพูสวยงามมากนะผมนี่ครับ กิ่งนี้เศรษฐีคลองใหม่กิ่งนี้เศรษฐีใหม่นะครับผมอยู่ภายในกระถางเดียวกัน True in One นะผมขอบอกว่าสวยงามมากนะผมกัดสีชมพูแบบนี้เลยนะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับผมเศรษฐีคลองใหม่บวกเศรษฐีใหม่นะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
คุ้มๆเลย
โปรโมชั่นแบบนี้หนึ่งเดือนจะได้จัดให้หนึ่งครั้งนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าวาสุกรีนะผมท่าวาสุกรีต้นนี้มีทั้งหมดสามช่อนะผมความสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรสวยงามมากนะผมราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีเช่นเดียวกันนะผมต้นนี้ท่าวาสุกรีนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยราคาก็โปรโมชั่นมากๆหนึ่งเดือนมีหนึ่งครั้งนะผมนี่ครับท่าวาสุกรีหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าซับเพิ่มพูนนะผมสองช่อนะผมความสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรไม่ต่ำกว่าห้าสิบเซนติเมตรอย่างแน่นอนนะผมต้นนี้ซับเพิ่มพูนนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะผมซับเพิ่มพูนนะครับสวยมากต้นนี้ราคาก็ว้าวมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเติมเงินนะครับผมสามช่อทรงพุ่มกัดสีสวยมากนะผมลายเด่นชัดเจนนะผมชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะผมต้นนี้เติมเงินนะผมราคาก็หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้านะผมต้นนี้เติมเงินนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าดาราจันทร์นะผมดาราจันทร์ต้นนี้มีทั้งหมดหนึ่งช่อสองช่อสามช่อสี่ช่อด้วยกันความสูงประมาณสี่สิบห้าเซนติเมตรนะผมความพิเศษของต้นนี้คือใบกลมกัดสีชมพูเข้มสวยงามมากนะผมต้นนี้ดาราจันทร์นะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับผมสวยมากต้นนี้นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบางใหญ่นะผมสามช่อใหญ่ๆกับอีกหนึ่งช่อข้างล่างตรงนี้นะครับผมสวยงามมากเป็นลักษณะทรงพุ่มนะผมมีชื่อว่าบางใหญ่นะผมราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยราคานี้ไม่ได้อีกแล้วนะผมหนึ่งเดือนจะได้จัดให้หนึ่งครั้งนะผมรีบได้รีบเลยเฉพาะคลิปนี้นะผมนี่ครับบางใหญ่นะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ อรุณรัศมีนะผมความสูงของต้นนี้ประมาณ หกสิบเซนติเมตรได้เลยมีทั้งหมดสามช่อเลยนะผมสามช่อสวยงามมากยอดเดินดีนะผมนี่ครับมีชื่อว่าอรุณรัศมีนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยเอาไปเปลี่ยนใส่กระถางไซส์สิบเอ็ดนิ้วได้เลยเพราะว่าน้องต้นใหญ่แล้วนะผมมีทั้งหมดสามช่อเลยนะผมราคาก็หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับผมอรุณรัศมีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมปาล์มภูมิใจนำเสนอเลยต้นนี้มีชื่อว่านาคนิวาสนะผมนี่ครับไม้ที่ค่อนข้างมีจำนวนน้อยมากนะผมแล้วก็ต้นนี้เป็นลักษณะทรงพุ่มมีสามช่อกัดสีสวยมากนะครับผมมีชื่อว่านาคนิวาสนะผมราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมต้นนี้นาคนิวาสสามช่อทรงพุ่มกัดสีสวยๆเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ มีชื่อว่าเขาแกะทองคำโบราณนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยใบจากโคนถึงปลายยอดก็ไม่มีหล่นเลยนะผมใบสวยมากลายสวยมากนะผมนี่ครับเหมือนโค้งเหมือนกับเขาแกะเลยนะผมลักษณะของใบนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะผมเขาแกะทองคำโบราณนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้เติมเงินกลายกระถางที่หนึ่งนะผมสามช่อกัดสีเข้มๆแบบนี้เลยนะผมต้นนี้เติมเงินกลายกระถางที่หนึ่งนะผมราคาก็หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะผมนี่ครับกัดสีสวยมากกัดสีเข้มมากนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมเติมเงินกลายกระถางที่หนึ่งนะผมมีมาสองกระถางนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้เติมเงินกลายกระถางที่สองนะผมราคาก็หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะผมสวยมากต้นนี้กัดสีเข้มนะผมนี่ครับลักษณะใบคือแปลกมากนะผมนี่ครับ เติมเงินกลายกระถางที่สองนะผมราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ใบยาวปลายใบบิดเกลียวสวยงามมากนะผมต้นนี้ไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้เจอในท้องตลาดทั่วไปนะผมต้นนี้มีชื่อว่ากระโจมทองนะผมกระโจมทองต้นนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมต้นนี้กระโจมทองนะผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้เป็นไม้สายพันธุ์โบราณนะผมมีชื่อว่าเศรษฐีบางบำลุนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะผมเศรษฐีบางบำรุนะผมไม่มีขายในท้องตลาดทั่วไปแล้วก็กัดสีสวยงามมากนะผมเศรษฐีบางบำรุนะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าคุณธรรมนะผมคุณธรรมมีมาสองกระถางด้วยกันนะผมต้นนี้คุณธรรมกระถางที่หนึ่งนะผมสวยมากนะครับผมกัดสีสวยมากราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะผมต้นนี้คุณธรรมกระถางที่หนึ่งนะผมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะผมสวยมากนะผมราคาก็โปรโมชั่นเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้คุณธรรมกระถางที่สองนะผมต้นนี้คือสวยงามมากลายเด่นชัดเจนราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผมสำหรับคุณธรรมต้นที่สองนะผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผมคุณธรรมต้นที่สองนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า ทศกัณฐ์นะผมไม้สายพันธุ์โบราณที่น่าเก็บสะสมนะผมนี่ครับสวยงามมากนะผมใบยาวปลายใบบิดเกลียวสวยแบบไม่มีที่ติเลยแล้วก็ใบไม่มีหล่นเลยนะผมต้นนี้ ทศกัณฐ์นะผมขอบอกว่าสวยงามมากราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผม ทศกัณฐ์นะผมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านกโพระดกนะผมนี่มีทั้งหมดสามช่อใหญ่กับอีกหนึ่งช่อเล็กนะผมกัดสีสวยงามมากนะผมราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะผมสำหรับนกโพระดกต้นนี้มีเพียงต้นเดียวนะผมรีบได้รีบเลยนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะผมนกโพระดกนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบลอสตันนะผมสวยงามมากนะครับผมเป็นลักษณะ ทรงพุ่มแบบนี้เลยนะผมใบปกคลุมกระถางเลยนะผมมีชื่อว่าบอสตันนะผมราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะผมสำหรับบอสตันต้นนี้รีบได้รีบเลยมีเพียงหนึ่งกระถางนะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับบอสตัน ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า ปาฏิหาริย์นะผมปาฏิหาริย์ต้นนี้สวยงามมากนะผมนี่ครับใบขึ้นเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้เลยนะผมราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะผมสำหรับปาฏิหาริย์ต้นนี้นะผมมีเพียงหนึ่งต้นนะผมรีบได้รีบเลยนะผมปาฏิหาริย์นะผมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตรีเพชรนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยกัดสีสวยกัดลายสวยนะผมสามารถอยู่แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะผมสำหรับตรีเพชรต้นนี้นะผมราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะผมรีบได้รีบเลยนะผมตรีเพชรนะครับมีเพียงหนึ่งต้นนะผมสำหรับตรีเพชรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ายองแบนะผมยองแบต้นนี้ลายเด่นชัดเจนสวยงามมากอยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะผมราคาก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผมรีบได้รีบเลยนะผมต้นนี้ยองแบนะผมอยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผมยองแบนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าดวงชีวันนะผมสวยงามมากใบกลมกัดสีสวยๆเลยไม้ที่ค่อนข้างน่าเก็บสะสมค่อนข้างหายากนะผมต้นนี้ดวงชีวันนะผมราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมดวงชีวันนะผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้น่าเก็บสะสมมากๆนะผมต้นนี้มีชื่อว่าธรรมจักรนะผมธรรมจักรต้นนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผม มีชื่อว่าธรรมจักรนะผมอยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับผมน่าเก็บสะสมมากๆรีบได้รีบเลยนะผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผมธรรมจักรนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีท่าเสานะผมใบยาวปกคลุมกระถางแบบนี้เลยสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมนี่ครับเศรษฐีท่าเสานะผมนี่ครับดูสีชัดๆดูลายชัดๆนะผมสวยงามมากนะผมเป็นลักษณะทรงพุ่มเลยนะผมใบก็ไม่มีหล่นเลยนะผมราคาก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะผมสำหรับเศรษฐีท่าเสาต้นนี้นะผมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารัตติการนะผมสวยงามมากต้นนี้หายากมากๆนะผมรับประกันว่าหายากมากๆนะผมราคาให้พิเศษเลยหนึ่งเดือนจะได้ราคาแบบนี้หนึ่งครั้งนะผมราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะผมสำหรับรัตติการต้นนี้นะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีรีบได้รีบเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าทองประเสริฐนะผมสวยงามมากต้นนี้ความสูงประมาณหกสิบเซนติเมตรได้เลยไม้สายพันธุ์โบราณที่น่าเก็บสะสมนะผมมีชื่อว่า ทองประเสริฐนะผมราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผม ทองประเสริฐนะผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรีบได้รีบเลยมีเพียงหนึ่งกระถางนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแพงพวยนะผมไม้สายพันธุ์โบราณที่สวยงามมากๆนะผมต้นนี้ใบจากโคนถึงปลายยอดนะผมใบไม่มีหล่นเลยนะผมขึ้นเป็นชั้นเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้เลยนะผมนี่ครับมีชื่อว่าแพงพวยนะผมราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะผมต้นนี้สวยงามมากอยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะผมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะผมแพงพวยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้เป็นลูกไม้นะผมลูกไม้ใบบิดเกลียวเป็นลักษณะทรงพุ่มนับกิ่งนับช่อไม่ได้เลยนะผมราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะผมเป็นลักษณะพุ่มใหญ่กัดสีสวยนะผมราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะผมลูกไม้มีเพียงหนึ่งกระถางนะครับรีบได้รีบเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าปลายฝนนะผมปลายฝนมีมาสามกระถางด้วยกันนะผมต้นนี้ปลายฝนต้นที่หนึ่งนะผมราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับผมปลายฝนนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมต้นที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับผมปลายฝนต้นที่สองนะผมต้นนี้สวยงามมากกัดสีสวยนะผมราคาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะผมปลายฝนต้นที่สองนะผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับ ต่อไปครับผมปลายฝนต้นที่สามนะผมต้นที่สามต้นนี้ราคาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะผมปลายฝนต้นที่สามนะผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมขอบอกว่าสวยงามมากต้นนี้กัดสีสวยกัดลายสวยนะผมปลายฝนไม่มีขายในท้องตลาดทั่วไปนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเนปาลนะผมเนปาลต้นนี้ใบใหญ่มากลักษณะจะเป็น ลักษณะใบใหญ่มากนะผมต้นใหญ่เลยนะผมต้นใหญ่แบบนี้ค่อนข้างมีน้อยนะผมสำหรับเนปาลนะผมราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะผมต้นใหญ่กัดลายสวยนะผมนี่ครับกัดสีสวยมากยอดเดินดีมากนะผมราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทมีเพียงหนึ่งกระถางนะผมต้นนี้เนปาลนะผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ปิดท้ายค่ะ
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ปิดท้ายนะผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเลยนะผมต้นนี้มีชื่อว่า เพชรอำนาจนะผมสวยงามมากกัดสีสวยมากมีหลายกิ่งมีหลายช่ออยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมราคาต้นนี้ พิเศษเลยนะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะผมต้นนี้เพชรอำนาจกระถางสิบเอ็ดนิ้วราคาอยู่ที่
เท่าไหร่ สามร้อยส่งฟรี
สามร้อยบาทส่งฟรีนะครับผมนี่ครับกระถางสิบเอ็ดนิ้วเลยพุ่มใหญ่มากนะผมเพชรอำนาจนะผมสามร้อยบาทส่งฟรีในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะผมโปรโมชั่นหนึ่งเดือนจะได้จัดให้แบบนี้หนึ่งครั้งนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะผมเวลาปาล์มลงคลิปไม้สวยๆคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ